ยายมลตำอีหยังนั่นน่ะ
ตำแซลมอนใส่ปลาร้าค่ะ นี่
โอ
ยายมนตำเค้รื่องเสร็จแล้วยายมนก็จะใส่แซลมอนลงไปนะคะ นี่ค่ะ ใส่แซลมอนลงไปนะคะ ยายมนใช้มือนะคะ
โอ้
จ้ะ
ป๊าดโถ
ลูกสาวซื้อแซลมอนมาจากตลาดค่ะ
เป็นตาแซ่บแท้ยายเบิ่ง
ยายมนก็จะตำนะคะ
ยุยุเลยเนาะ
ยั่วยั่วเลยค่ะยั่วยั่วเลยค่ะ
โอ้ยน้ำลายแตกน้ำลายแตกน้ำลายแตก
ตำแซลมอนค่ะ ใส่ปลาร้าค่ะ ถ้าไม่ใส่ปลาร้านี่ยายแดงกินไม่ได้นะคะ
บ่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 เขาเจ้ากินกับอั่นซุ
ยั่วยั่วยั่วอันนี้พอแล้วค่ะ ไม่ต้องตำนานค่ะ
โอ
เครื่องเราอร่อยอยู่แล้วค่ะ
้
นี่เป็นไงแดง นี่
โห มันตาแซ่บแท้ครกนี่หลายปานใดเนาะเนี่ย
นี่นะ พวกนี้ก็หลายบาทอยู่นี่นี่
น้ำลายแตกน้ำลายแตกนี่เบิ่งพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินโดนแล้วจ้ะ คุณน่ะ
นี่ค่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปหาแนวกินกับคนยายแดงอ่ะ
ตำแซลมอนใส่ปลาร้าของเราพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ไปค่ะ ทานกับยายมนค่ะ โอเคนะคะ ไปยายแดงขึ้นโต๊ะเรา
ไป